ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องก็บอกต้องเป็นแฟนกันขึ้นยากใจหลายเบื่อหน้ากันนี้อยาก ก็ลายคือโทษก็ไปหา
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมเสื้อปิยเขตนะครับ ผมทั้งหมดก็ กองอยู่นี่ครับกองเจนเทิร์นอยู่หมดนี้แล้วนะครับ ผมตอนนี้ห้องกำลังเฮ็ดหยังอีหล่ะ
กำลังสิไปส่งของค่ะ
ครับที่ไปรษณีย์นะครับ ผมรับรองว่าทุกคนนะครับ ผมอีกไม่นานได้ใส่เสื้อปิยเขตแน่นอนครับ ผมแล้วกัน
ค่ะสำหรับผู้ใดที่ได้เสื้อไปแล้วเนาะค่ะ อย่าลืมใส่มาอวดกันเด้อค่ะ
นะครับผมใส่ถ่ายรูปลงเฟซนะครับ ผมอวดกันนะครับ ผมแชร์กันนะครับ เป็นครอบครัวปิยเขตเป็นครอบครัว เล็กๆแล้วก็แต่ว่าอบอุ่นนะครับ แบบนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่สั่งเสื้อพวกเรานะครับ ผมรอรับของได้เลยนะครับ ผมไปแล้ว โน อายว่าอายส้มก็สิเป็นใครเนี่ยละ
ไข่อีหยังคะ
ไข่เทือบดาดขาดเทือบได